อ้าวกนี้มันดาท่นานพุทธบริษัททั้งไล่ยได้ยานการสมาทานศีลสมาทานและกรรมฐานแล้วก่อนที่จะพูดถึงเรื่องที่ปิยุบุญญาปฏิบัติอันดับแรกเรารขอเตือนท่ามันดาท่านพุทธบริษัท อยายามเนสา,าลมให้ตรงตัวตืวววีกำหนดรูลมหายใจเข้าออกเวลาใ,ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเป็น,นการทรงสมาธิจิตเพืฤฤฤฤ่อให้จ,จิตสงบสงบจากนิวณ์ห้าประการและสิ่งที่เราจะหนีไม่ได้ก็ต้องคิดไว้เป็นปกติกตนั่นก็คือ ชีวิตมีเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงคนทุกคนเกิดมาแล้วจะมีความตายเป็นอดีสุดไม่สามารถเะหลียนลี่ิงความตายได้ด้วยความเกิดขึ้นมาของชีวิตก็เต็มไปด้วยความ,มาทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดาว้ซาติสทุคขาความเกิดเป็นทุกข์ จะลาวิตุข้าความแตกเป็นทุกข์นำไปทุกขังความตายเป็นทุกข์เป็นอนุว่านับตสดงเกิดถิงวันตายเราก็มีสภาวะเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดอีกมันก็ทุกข์เราจะดับทุกข์ได้ก็อาศัาายการดับตัณหาเป็นสำคัญความอยากเกิด ความอยากจะเหยียดยานอยากจะเป็นนุ่นอยากจะเป็นนี่ไม่หาความดีใส่ตัวนี่เป็นปัจจัยให้เราเกิดถ้าเราเกิดอีกเพียงไรจะเกิดเป็นคนคนดีเป็นสัตว์โลกคนดีเป็นเปรตคนดีเป็นตัวกายคนดีเป็นสัตว์เลี้ช้างคนดีมันก็นุ่นแล้วจะมีความทุกข์ถ้าเกิดเป็นโดนดาหรือผมก็ชีวาไปพักทุกท่วคราว ไม่ค้นทุกหมดมุลมสนะบารบมีก็กลับมาใหมา่สิ่งที่เราจะพ้นทุกได้ก็คือนิพพานอารมณ์ที่จะเข้าถึงบริพานได้ในคนหนึ่งคือหนึ่งศีลมีความสมําคัญมากเราจะเป็นผู้ทรงศีลในบริสุทธิ์ดรยการนี้สองเราจะโทรงสมาธิให้จงตัวมีจิตน้อมไปในภูสลตลอดเวลา ในการดิสามในมัวเมาชีวิตคือขันห้ารู้ว่าขันห้าไม่ใช่เราไม่ใช่พวเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราจนกระทั่งจิตไม่มีความพอใจในมนุษย์โลกในมันในวโลกและพมลโลกมีความต้องการผลิตภัณฑ์ที่สุดจิตทรงศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมั่น อารมใจของสายไปโดยอำนาจวิปัสนาญาณอย่างนี้เราจริงจะพ้นทุกข์ก็คคิดตัวค่อทำไปถึงแม้ว่าเราจะษาด้านที่พิจิตรุยานก็ตามถ้าเราใช้ตโลกีวิสัยไม่ใช่วิปัสนาญาณช่วยที่พิจิตุยายก็จะไม่มีความแก่มใสเราจะเชื่อถือไม่ได้นะกทั้งนี้เพราะไรเพราะมงกิเลสมีมาก อุปาทานมันก็มีมากสภาวะความหลอกความหลอนมันก็มีมากต้องมีจิตบริสุทธิ์จริงจะรู้อะไรได้จริงจริงจริงเป็นอันว่าต่อจากนี้ไปก็ขอพูดเรื่องที่ไปคุยกันการฝึกคิดจิตญาณต่อจากวันที่แล้วเมื่อตอนที่แล้วเราได้พูดกันมาว่าการใช้อนุสติสามเดการ เป็นป hm ัจจัยให้เกิดทิฏฐิเปียรติภาณอนุสติสามนั่นก็คือพุทธังเมะธีมิจิตตังมาโออันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานธรรมังเมะธีมิจิตตังอุปมะอันนี้เป็นธรรมานุปัสสนาธรรมานุสติกรรมฐานสังฆังเมะธีมิติตตังอะมะออันนี้เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน ถ้าเราภาวนาอยู่เป็นปกติจนมีกระทั่งจิตสามารถจะยึดอารมณ์นี้ไดตลอดเวลาทั้งวันและคืนจะทำกิจการงานต่างๆจิตใจก็คล่องอยู่ภาวนาอยู่เป็นปกติโดยไม่ไม่สามโดยไม่ไม่ต้องบังคับจิตให้ทำจิตใจทรงตัวเองอยู่ตลอดเวลาก็ติดใจอยู่เสมอ อันนี้อารมณ์ที่เป็นหยกปุยานจะปรากฏแต่ว่าการเจริญที่หยกปุยานแบบนี้ก็เรียกึุกยนตว่าเป็นของต่ำผลเดียวกังได้จากกำลังฌานเริ่มนาจพุธานุสติสมานุสติสังขานุสติเป็นปัจจัยเกิดในภัมโลก น่าใสอนุสติสามเลการเป็นที่พึ่งใหญ่เป็นศรนัใหญ่ก็เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาสามารถจะเข้าถึงสิ่งปฏิานได้โดยไม่ยากนักนี่กล่าวโดยผลถ้าอารมณ์จิตภาวนาอยู่อย่างนี้ความรู้สึกของจิตจะเป็นเหตุบอกทิ่จะปุญญาณนย่าลืมว่าไม่ใช่ดวงตาเป็นทิพย์มีอารมณ์เป็นทิพย์ มีความรู้สึกหรือมีความรู้เหมือนกับตาจิตสามารถจะบอกได้คนใกล้คนไกลคนตายไปแล้วอยู่ที่ไหนมีรูปราา่างตาเป็นยังไงมีความสุขมีความทุกข์อันนี้เกิดจากความรู้สึกของจิตแต่ก็ต้องเชื่อความรู้สึกของจิตอารมณ์แรกไม่ใช่เพราะเราต้องการคิดว่าจะรู้อารมณ์จิตบอกทันที อาภาสภาว่านี้เป็นไงต้องชื่อเชื่อรมอแรกเป็นสำคัญอันนี้มันยังแต่ว่าจงระวังว่าให้จิตมีความอยู่เป็นเอกาตารมีรมเป็นหนึง่งไม่คำหนึงถึงเหตุที่รู้มาก่อนโดยที่เรากำหนดเรารู้อยู่แล้วว่าคนนั้นขาวคนนั้นดำคนนี้เขียวคนนั้นเหลือง ถ้ตาต้องรู้แบบนี้เราต้องต้องหาจุดที่ยังจะอันนั้นว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเป็นจุดสำคัญนี่เมื่อคืนนี้เรามาจบอยู่แถวนี้เชื่อว่าเป็นทิ่ปีกุยานที่พอใช้ได้ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ดีนักตอนนี้เอาทิ่ปีกุยานที่มีเกณฑ์ดีิดหน่อยหนึ่ง ในเมื่อเราสามารถทรงอารมณ์แบบนี้ได้แบบสบายจิตใจปลอดโปรสามารถจะรู้ได้เรียกว่ารู้ได้ดีกว่าที่เราไม่เคยรู้มากแต่ก็ต้องที่ว่าเลวที่สุดสำหรับบุคคลที่ได้คิดถึงปุยญาเราสามารถจะบอกได้ว่าคนที่มาหาเราเป็นคนขาวคนดำคนเขียวตายแล้วไปเกิดที่ไหน มีความกรืมมีความเยังไงเราสามารถบอกได้แต่บอกได้ตามความรู้สึกของจิตก็พูดได้ง่ายๆก็คล้ายๆว่าฉันเดาจะไม่ความจริงไม่ใช่เดาแต่มันบอกได้แต่มันไม่เห็นวันนี้เราจะทําให้เห็นไปยังไงการเห็นนีไมันจะเห็นด้จากตาเห็นจากจิตมีความรู้สึกเห็นชัดเห็นดีเห็นสภาว่าจริง นั่นก็คือเก้ากอีกเก้าหนึง่บงบังคับจิตตอนนี้เรามีสมาธิพอแล้วบังคับจิตให้เห็นภาพของพ,องพองระพุทธรูปหรือสัต์ตรององใด้องหนึ่งที่เราเคารพให้ร่ายก็จุนิศโงโกนั่งก็ดีนอนก็ดีเยินก็ดีเยินก็ดี นึกเห็นอยู่ตลอดเวลาถ้าจะถามว่าจะทำงานได้ไหยก็ต้องตอบว่าทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ตอบจะไม่ปวดหัฟังมันต้องทำได้แม้ก็ทำได้จริงๆทำได้ดีด้วยถ้าจิตของเราไม่มีความอ่อนแอผลที่เราทำอะไรไม่สำเร็จก็เราขาดอิทธิบาทสี่นั่นอย่าลืม ฉันถ้ามีความพอใจวิริยะมีความเพียรจิตตะตั้งใจมีมังสายใช้ปัญญายไปส่วนให้ถูกต้องตามแบบฉบับแต่คุณทำเนื่องสีร่รการนี้ครบถ้วนไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ต้องทำได้นี่เราก็จับภาพพระพุทธรูป คอภาพพระสงฆ์ที่เราปอยใจนึกให้เห็นอยู่ในงอกนี่เราเรียนคิดจิตุยาณนะต้องบังคับต้องบังคับจิตจะทำจิตโลเลทรงเดชไม่ได้ทิ่งแรกมันก็จะรู้สึกหนักหนักสักหน่อยนึกให้หายให้หายนึกนึกนี่เรื่อธรมารมดา แต่ถ้าว่าบางอื่นเราทำระยะแรกจกนกระทั่งคิดอยูยนน่ปุญานการกดการกําหนดจิตใจได้ทรงอกเป็นของไมย่ยากทียงแค่ปรับปรุงจิตเดอมสามวันแล้วก็สามารถจะกําหนดภาาพ้าไม่ได้ทรงอกในแบบสบายแล้วก็ย่าลืมว้ารงมจิตก็จะตทรงตามรเดิม จะนั่งอยู่จะนอนอยู่เดินอยู่ทำอะไรอยู่จิตได้เห็นอยู่ตลอดเวลานี่ฝึกจริงๆเขาทำกันอย่างนี้ไม่ใช่ทำงานอย่างเปรตเอากันจริงกันจังไอ้สัมผัสภาพ,ภาพที่เราเพิ่งเห็นภายในในตรงอ,อกเป็นภาพมัดไม่ใช่ภาพลอยมานะนึกคือปรากฏ แต่ภาพเราน,นึกเห็นนิสเห็นภาพจนภาพปรากฏสะกิตเหมือนกับระบองเห็นพระรางราพยะแรกนัาน,นนานๆมีความทนายเข้าภาพพระมันจะเห็นแจ่มใสทุุทีด้แสดงทุตมาทีจิตจะสูงขึ้นจิตจะอายขึ้นมา,ากเพียงใดภาพพระเราจะเห็นี้มากอย่างนั้นแจ่มใสเพียงนั้น ี่เวลาที่เราจะพยายามอะไรอยากจะรู้อะไรก็จิตจับภาพระนาเสก่อนจิตจับภาพระนั้นแล้วก็ถ้าเรานึกเห็นภาพพระนั้นชัดเนจนแจ่มใสขนาดไหนเรื่องราวต่างๆเรื่องจริง,งต่างๆที่เราจะรู้จะเห็นแจ่มใสต่งนั้นองมีเครื่องมีรูปภาะเป็นเครื่องมัดมีรูปภาพที่เราต้องนดนตนจิต ที่แรกกระโดกพุทธโลกเป็นสีเหลืองอาจจะดูนั่งยิ่งไปนึกไปนึกไปไม่ต้องไปนั่งนึ่ก็เดินไปเดินมาทํางานทํากายทห้มันนึกเห็นในตลอดเวลามันนี้ครองไม่ต้องไปนั่งหลับตายหม่จำเจลืมหูลืมตายคนนึกเห็นผ่านในตลอดเวลาเวลาใช้อารมณ์จมาที่ปีกปีญญาจะได้ไปใช้ได้ถูกแบบทั้งหลับตาและลืมตา ให้จิตมันส่งสมาธิจริงๆนี่ภาพนั้นบางทีเราเห็นมัเน,น,มมมนเป็นภาพต้านนั่งกำหนดไว้ดีไม่ดีท่านตายก่เนทานภาพพระยืนอาจจะยืนก็ยืนแล้วก็ต้องการดูซะเห็นในภาพพระหน่อยก่อนใช้ได้จับให้ได้ก็าาแล้วกันนั่ภาพแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนสีจากเหลืองเป็นเขียวเป็นขาวอะไรก็ช้งให้จิตตรงภาพพระให้ได้ก็แล้วกัน ดีไม่ดีแสงพาพโลกนึกถึงภาพพระพุทธรูปจะบางครั้งกลายเป็นภาพประสงค์จะในจุดที่เดียวกันก็ใช้ได้อีกไม่ใช่ภาพลอยอารมณ์ที่นึกนึกมันเห็น่ภาพเป็นอย่างนั้นถ้าจงได้อารมณ์อย่างนี้ก็ชีว่าเป็นทิพยุปยานที่มีกําลังสูงขึ้นนี่เน้นเมื่อเราจะอยากจะรู้อะไรเราก็ดูภาพภาพระก่อนมาจิตสบ,บายแล้วก็นึกถึงภาพนั้น สิ่งนั้นก็จะมาปรากฏใช้ชัดหรือไม่ชัดก็เท่ากับภาพาที่เราเห็นเป็นเ่องวัดอันนี้จะจิตถ้าเห็จุดนี้แล้วก็จิตจะเป็นเหตุให้ได้จุตูตระปาิาิายจนตจุดตัวปรปิยายเป็นยังไงคือทิพยปุญยาในเห็นผีเห็นเทวดาได้ แต่ว่าจุตูปป,ปปาริยานี้ไมันจะเห็นผีเห็นเทวดาเห็นโกเห็น,นสวรรค์อย่างเดียวแล้วสามารถรู้สภาวะของคนที่ตายไปแล้วถ้าก็ถามว่าในกอเนี่ยตายไปแล้วมีความสุขหรือความทุกข์ถ้าจิตเราฟองจริงๆภาพปรามันจะปลากฏกับจิตจริง ตัวในกอนเป็นคนขาวเป็นคนดำเป็นคนเหลืองเป็นคนสูงเป็นคนต่ำเป็นคนเล็กเป็นคนใหญ่ถ้าจะแปลก็สักกิ้ทันทีและอารมณ์นั้นก็จะบอกได้เลยว่าในกอนี้มีความสุขหรืขขอความทุกข,ข์เพราะอะไรเป็นสาคัญหรือว่าเขาอยากจะรู้ว่าคนที่เกิดมานี่สัตว์ที่เกิดมานี่เดิมทีมาจากไหน สภาพคนภาพของบุคคลนั้นก็จะปรากฏชัดว่าเดิมทีเขาอยู่ที่ไหนเป็นอะไรมาก่อนแล้วก็มาเกิดเป็นคนเกิดเป็นสัตว์ที่มารวยแล้วมาจนมาสุขแล้วมาทุกข์มนมีอะไรเป็นสำคัญมีอะไรเป็นกรรมจิตมันจะบอกทันทีภาพมันจะปรากฏนี่เป็นปัจจัยอหนึ่งที่เป็นที่ปิปัติญาในข้าวถึงจุโตกับปาริญาณ ตอนนี้สำหรับการกำหนดจิตแบบนี้ย่อมมีผลส่งผลไปได้ถึงปุกเพริวาสานสุสติญาณถือว่าโตแล้วหลินลับแบบนี้ไม่ต้องฝึกปุกเพริวาสารุสติญาณตามแบบถ้าจิตตรงได้อย่างนี้เราก็ฝึกการควนจิตพวนอรารมณ์กายเกิดวันเดิมทีนีเราเกิดกาเป็นอะไร ก่อนที่จะเกิดไปอย่างนี้ก่อนที่เกิดเป็นคนชาติที่หนเราเป็นอะไรไอ้ใหม่ๆม,ม่มันก็จะฝึกฝืนอยู่สักหน่อยนานๆต้องฝึกให้คล่องต้องเล่นทุกวันอารมณ์มันก็จะบอกว่าชาติก่อนเป็นอย่างนั้นไอ้ที่เรามีสุขเรื่องมีความทุกอย่างนี้เดิมทีมีอะไรเป็นปัจจัยอารมณ์มันก็จะบอกแต่มันจะเห็นภาพ ภาพอีตัวนี้มันเห็นไน่ชัดแต่เห็นไม่ชัดนึกรู้เฉยๆแบบก่อนตอนนึกกลัามาภาพจะปลายกับจิตเมื่อใช่ก่อนเราทําอะไรไว้มันจึงมีความถกหรือความถกแบบนี้อย่างนี้จะมาเป็นปุพเทนิวาสานสสตยมยันึกชาติไดนอันดับแรกก็พยายามนึกชาติเป็นชาติที่หนึ่งชาติที่สองชาติที่สามชาติที่สี่เล่นมาเรื่อยๆไป ยังกระทั่งมีก่ออากายเคยชินมีรม่งครอง,รงอย่าลืมนะการจับภาพด้วยการภาวนาต้องติดอยู่กับใจตลอดเวลาไม่ใช่วาสัดจะว่าทำแล้วนับเราเอาเ,อาเวลาเฉพาะเวลานั้นเวลานี้ไม่ต้องไปเอานั่งดีกันเวลานั่งสมาธิทำแบบนี้กี่โกรธไปเองก็ไม่ได้ อารมณ์ภาวนาแบบนั้นต้องติดใจอยู่ตลอดเวลาการเห็นภาพพระต้องติดใจตลอดทุกเวลาเป็นอันว่าต้องทรงกันจริงๆตอนนี้เมื่อจิตอารมณ์ทรงจริงๆได้อย่างนี้แล้วสามารถระลึกชาติได้แล้วก็สามารถที่จะเห็นอะไรรู้อะไรได้ตามปัญญาใสก็เรียกว่าเราได้สัพพิสุบยาณ โจตูปปาติยานและปุเพนิวาชาุนติยานละลึกชาิได้ตอนเรื่องของเราเป็นเรื่องการระลึกชาดได้เราจะอยากรู้เรื่องของบุคคลอื่นว่าชายก่อนเขาเป็นอะไรมาและเมื่อก่อนนี้เป็นอะไรมาเป็นอาตีต่างสี่ยานอยากจะรู้เรื่องราวพวกราวต่อไปจากชาตินี้เราจะไปไหน คนนี้คนนั้นตายแล้วจะไปไหนถ้าบุญกรรมเพียงเท่านี้อย่างนี้เป็นอนายตาตังสยานอยากจะรู้ว่าคนนี้เวลานี้มีกำลังจิตเป็นกุศลหรืออกุศลเป็นคนดีหรือคนชั่วเวลานี้คนนั้นอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์คนที่ตายไปแล้วเวลานี้มีความสุขหรือความทุกข์ความสุขหรือความทุกข์เกิดขึ้นยังไง การรู้อย่างนี้เป็นอนาตตาสิญญาแต่ว่ารู้ก็ร,นนรู้ไปขณะนะไม่ใช่รู้คนตายแล้วแล้วราจนยี้เดียวเป็นปัจจุบนังสัญญาคือรู้ว่าปัจจุบ,บันเวลานี้เขาเป็นอะไรที่ความสุขหรือความทุกข์ตอนนี้ถ้ารู้ว่าเขามีความสุขและความทุกข์ก็ได้กรรมอะไรเป็นปัจจัยอย่างนี้เป็นยะถากรรมุตาย,ยาญ เป็นอนันว่าการเจริญที่ปิจิุรกุยานตามแบบพุทสติสามนอกจากจะได้ที่ปิจิ प प ุรกุยานแล้วก็ยังได้จุตูปปาทิยานแล้วก็นอกจากนั้นถ้าเราต้องการรู้วาระนจิตของบุคนอื่นว่าจิตคนคนนี้เป็นมีอกุศลหรือหรือว่ากุศลมีสุขหรือมีทุกข์ ถ้าจิตของบขคลนี้มีทุกจะมีจิตโมโมหรือว่าจิตดำถ้าโมทุกน้อยดำทุกมากถ้ามีจิตจะมีจิตที่ความุกไหมถ้ามีความุกจิตจะมีสีแดงจะเห็นว่าจิตสีแดงแคแดงมากสุขมากถ้าแดงน้อยสุกน้อยถ้าอยากจะรู้ถ้าจิตงเขาขาวปงใสก็เป็นจิตที่อารมณ์เป็นเกลียดอารมณ์มีความุกสูงส่งใส อย่างนี้เขาเรียกว่าเจโตปฎิยายานตามที่เราจะมาทานประกรรมฐา,านเราพูดกันตอนท้ายนี่เป็นอันว่าญาณทั้งแปดระการนี่เราจะได้โดยน่ายความนุสติสมามรายการตามแบบปฏิบัติที่กล่าวมาแล้วนั้นเรื่องขอทุกท่านอันนี้สง์นี้ยังไม่หมดพวกนี้จะพูดต่อขอทุกท่านที่ตั้งใจประสงค์ดี มีความเป็นสงฆ์ที่ฝึกพิปิตรุญ,ญานต้องปฏิบัติอย่างนี้เอากันจริงเอาจังไม่เดาจากไปถึงว่าภาวนาบัางไม่ภาวนาบัางทำบังไลยทำบ้างแต่เรื่องวีปัสจนายานต้องไขกลัวไว้เสมออย่าลืมจะทําให้จิตผ่องใสเร็วดิฉะนั้นแล้วการเข้าถึงพิจิ์ปุญ,ญานไม่ช้าไม่นาน,านาอารมณ์จิตจะคลายความาทานจะกินใจจะไปเหตุทีุ่หลงผิด เรต่อจากนี้ไปก็มรรดาสามวกพระองค์สมเด็จพระธรรมชามิตรพยายามตั้งกายให้ตรงดำรง,งจิตให้มันกำหนดรูล้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจเจรนาตามอัิยาศัายดีกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกกับเวลา